สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับนำเหรียญที่น่าเก็บสักรุ่นหน่อยครับอาจารย์โอ้ยเหรียญเยอะนะฮะเหรียญเยอะผมว่าแล้วแต่ท่านก่อนดีกว่าว่าท่านชอบเกจิองค์ไหนฮะ นะเพราะว่าถ้าท่านถามว่าแนะนำเหรียญหน่อยเหรียญไหนน่าเก็บเนี่ยโอ้โห นะมันแนะนำยากนะมันกว้างมาก นะกว้างมากจริงๆนะต้องอยู่ที่ท่านเนี่ยท่านชอบก่อนท่านชอบเกจิองค์ไหนก่อน นะแล้วเหรียญของเกจิแต่ละองค์เนี่ยก็มีออกมาเยอะนะ จะเป็นเหรียญนั่งพานเหรียญเสมาเหรียญรูปไข่นะเหรียญโอ้โห นะเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าจะไปบอกว่าแนะนำสักรุ่นเนี่ยผมว่า นะมันลำบากในการแนะนำนะครับมันต้องคุณจะต้องชื่นชอบพระเกจิองค์นั้นๆก่อนคุณชื่นชอบองค์ไหนนะฮะ เหรียญเนี่ยเพราะว่านอกจากมีเหรียญเกจินะครับก็ยังมีเหรียญหลายอย่างนะฮะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเหรียญเนี่ยมีทั้งเหรียญเทพนะเทพต่างๆเนี่ยนะครับก็มีเหรียญเทพต่างๆมีเหรียญพระพุทธอีก นะเหรียญพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะหลวงพ่อโสธรหลวงพระพุทธชินราชนะหลวงพ่อโตนะครับก็มีนะเหรียญเยอะแยะถ้าท่านบอกว่าแนะนำเหรียญสักเหรียญเนี่ยมันพูดยากเพราะว่ามันมีหมวดของเหรียญเนี่ยเยอะมากนะเหรียญหมวดเทพนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพเหรียญพระพิฆเนศนะเหรียญท้าวเวสสุวรรณอันเนี้ยก็ออกมาเป็นเหรียญเยอะนี่นะล่าสุดเนี่ยเริ่มมาขยับเนี่ยไฉ ชิงเอี้ยนะไฉชิงเอี้ยเนี่ยนะครับเริ่มมีการขยับนะแบบของจีนกันอีกแล้วนะครับก็เนี่ย ท่านก็ดูฮะท่านจะดูท่านจะชอบเหรียญแบบไหนนะก็ลองดูฮะ คุณสอนหลวงพ่อพัดรุ่นไหนสุดๆครับผมตอนนี้ครับแหม่นะอย่าไปลงคำว่าสุดๆเลยนะท่านไปดูเอาแล้วกันนะฮะท่านไปดูเอาเองนะผมไม่อยากจะไปพูดว่ารุ่นไหนสุดๆนะครับนะเพราะว่าวัตถุมงคลตอนนี้มันเป็นวัตถุมงคลใหม่ทั้งหมดนะฮะ เป็นวัตถุมงคลใหม่ทั้งหมดนะครับนั้นสุดไม่สุดเนี่ย บางรุ่นน่ะ ผมไม่รู้ว่าสุดยังไงนะฮะสุดแบบพุทธคุณสุดแบบนะขายดีสุดๆนะสุดแบบขายดีแต่ของออกแล้วนะไม่สุดเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันมีหลายอย่างนะครับเราก็ไม่รู้ว่าอย่างไหนนะฮะเพราะมันมีที่ขายดีสุดๆเนี่ยมันมีนะครับแต่ของออกแล้วจะขายดีเหมือนกับที่ตอนจองหรือเปล่านะครับมันก็มีนะ คุณบุญทิ้งสวัสดีครับคุณกิฟต์เก็บเหรียญหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ดีไหมครับ นะดีฮะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์พระดีครับนะเก็บได้ท่านก็เลือกเอาท่านจะเก็บรุ่นไหนนะครับของพระมหาสุรศักดิ์ ปัจจุบันท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัด สมุทรสงครามนะฮะ วัดประดู่พระรามหลวง จริงๆเนี่ยนะฮะพระมหาสุรศักดิ์เนี่ยนะฮะ ท่านดังมานานแล้วนะ ดังมานานแล้ว คุณอนุชิตสวัสดีครับ FC หลวงพ่อรวยมาตพุทธศรัทธาบารมีในตัวท่านครับโอ้นะวันนี้ <laughs> FC หลวงพ่อรวยเข้ามาเยอะเลยนะ บอยกุญแจสวัสดีครับอาจารย์คุณสอน สุดพุทธคุณครับผมนะครับคุณอุดมอาจารย์ครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์ช่วงนี้เล่นในกลุ่มราคาไม่แรงฮะ กระแสท่านจะขยับไหมครับ นะหลวงพ่อจ้อยพระดีฮะนะพระดีส่วนว่าจะกระแสจะขยับไหมเนี่ยก็ผมก็พูดทุกครั้งนั่นแหละเพราะกระแสในปัจจุบันเนี่ยมันกระแสมันอยู่ที่โซเชียลนะมันอยู่นี่แหละนะออนไลน์ต่างๆเนี่ยถ้าช่วยกันประชาสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยนะครับถ้ากลุ่มเขาแน่นมันอยู่ที่กลุ่มคนเล่นหานะครับท่านไปดูสินะขนาดกลุ่มหลวงพ่อกวยเห็นไหม นะหลวงพ่อกวยก็ในสื่อต่างๆก็ดูจะน้อยนะแต่กลุ่มเขาแน่นเห็นไหมเขาก็ซื้อขายกันคึกคักไปหมดนะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแยกกันเล่นนะฮะแยกกันเล่นแยก กันบูชานะมันจะมีกลุ่มคนที่ชอบพระกระแสนะชอบพระกระแสก็จะมาอย่างที่ผมจัดเนี่ยผมก็เอามาพูดเนี่ยนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่เราติดตามกระแสด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพระที่กลุ่มเขาเล่นกันไอ้นั่นเนี่ยบางทีเราก็เอามาพูดเหมือนกันถ้าเรารู้นะครับนะอย่างอาจารย์ดิเลกเนี่ย อาจารย์เหลกอย่างเงี้ยที่ผมเอามาพูดอันนั้นเขาก็กลุ่มนะฮะเขาก็ไม่ใช่พระกระแส แบบที่มาพูดถึงเราต้องแยกออกก่อนนะครับที่เรามาคุยเนี่ยนะฮะผมเอาข้อมูลมาพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงพระกระแส กับพระที่เขาเล่นกันนะแรงในกลุ่มอันนี้เราต้องแยกออกนะครับไม่ใช่ว่าพระแรงเนี่ยคือพระกระแสไม่ใช่นะฮะเราพูดถึงพระกระแสก็คืออย่างพระกระแสก่อนหน้านั้นก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโกอันนั้นนะพระกระแสคือกระแสเขามาเนี่ยนะครับ ก็มาเล่นกันนะพอกระแส drop ไปหน่อยหลวงพ่อพัดขึ้นนะหลวงพ่อพัดมาก็เป็นพระกระแสนะครับมาหลวงพ่อรวยเนี่ยหลวงพ่อรวยมาตพุทธก็ถือเป็นพระกระแสนะครับมาเพราะนักสร้างเนี่ยไปแห่สร้างกันพระก่อนหน้านั้นพระกระแสก็มีอย่างหลวงปู่แสน วัดบ้านหนองจิกตอนนั้นก็เป็นพระกระแสฮะก็มาหลวงปู่แสงวัดโพชัยอันนั้นก็พระกระแสที่แห่ไปสร้างกันเต็มเลยนะนักสร้างแห่ไปสร้างกันน่ะ อันเนี้ยเราเรียกว่าพระกระแสพระกระแสจะประสบความสำเร็จหรือไม่ไปได้สุดหรือไม่นั่นไม่เกี่ยวนะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับนะพระกระแสอาจจะไปไม่สุดก็ได้เพราะว่าเขาสร้างหลายรุ่นนะสร้างเยอะนะคนแห่ไปสร้างกันเต็มเลยอันนั้นเขาเรียกว่าพระกระแส นะคนก็ไปหากัน แต่ว่าพระที่ไม่ใช่พระกระแสปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พระกระแสก็อย่างหลวงพ่อชำนาญเนี่ย ไม่ได้พระกระแสพระมหาสุรศักดิ์อย่างนี้ไม่ใช่พระกระแสนะครับนะอย่าง พระอาจารย์อิฐเนี่ยวัดจุฬามณีไม่ใช่พระกระแสนะเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเขาศรัทธาอยู่เนี่ย พระกระแสก็คือมีคนไปแห่กันขออนุญาตจัดสร้างลุมกันเป็น 20-30 รุ่นไอ้อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพระกระแสนะครับนะผมจะแยกตรงนี้ออกให้ท่านเห็นชัดมากขึ้นนะฮะ นั้นเวลาที่ท่านถามมาเนี่ยพระจะมีอนาคตไหมมีอนาคตมันต่างกว่าพระกระแสนะฮะพระมีอนาคตกับพระกระแสเนี่ยมันต่างกันอยู่นะครับ นะพระมีอนาคตบางทีเขาไม่ได้มีกระแสนะอย่างของอาจารย์เหล็กเนี่ยของสุพรรณเนี่ยนะผมฟันธงได้อย่างนี้พระ มีอนาคต นะมีอนาคตเก็บไว้เนี่ยมีอนาคตขายเข้าขายออกเนี่ยแล้วระยะเขาเนี่ยยืนได้ก็คือเก็บไว้นานได้นะสามารถจะขายเข้าขายออกได้อันเนี้ยเขาเป็นพระที่นะมีอนาคตแต่พระกระแสเนี่ยเราต้องดูพระกระแสหาอนาคตเนี่ยหาอนาคตจริงๆเนี่ยยาก นะจะเป็นแค่บางรุ่นท่านเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นจตุคามรามเทพไหมอันนั้นก็กระแสแต่พอมาดูเนี่ยเขาก็เล่นเป็นบางรุ่นเท่านั้นน่ะมันมีเป็นพันๆรุ่นแต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยเขาก็เลือกเล่นเป็นบางรุ่น นะอย่างของวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเขาก็เล่นนะ เขาก็เล่นเป็นบางรุ่นบางรุ่นท่านก็เห็นนะและพระกระแสเนี่ยเราต้องตัดสินใจเอาเองเลือกเอาเองว่ารุ่นไหนเราอยากจะเล่น นะรุ่นไหนเราอยากจะเล่นแล้วเล่นแล้วเนี่ยมีอนาคตไหมนะพระกระแสเนี่ยนะครับผมจะแยกให้เห็นอย่างนี้ พระกระแสเนี่ยนะถ้าขายดีสมมุติขายดีแล้วดังเนี่ย เราต้องดูที่จำนวนเขาถ้าจำนวนเขาเยอะ นะจำนวนเขาเยอะเขาดังตอนนี้อนาคตก็ไม่แน่ว่าจะดังนะเพราะว่าจำนวนเขาเยอะไง นะจำนวนเขาเยอะนั้นคนที่บูชาไปมันก็เต็มมาฮะพอเต็มการซื้อเข้าขายออกเนี่ยราคามันก็ขยับได้ช้า แต่ถ้ารุ่นไหนเนี่ยเกิดว่าเขาสร้างน้อยสมมุติหลวงพ่อพัดเนี่ยสร้างมาเนี่ยนะไอ้นี่ก็อยู่ใน1 ใน 100รุ่นน่ะแต่ว่าเขาสร้างมาน้อย สร้างน้อยโนเนมไม่มีชื่อขายไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ไอ้รุ่นเนี้ยดันไปเกิด ประสบการณ์ขึ้นมาแล้วทำให้รุ่นนี้มีการถูกถามถึง แล้วกลายเป็นว่าเขาสร้างน้อยด้วยเนี่ย นะมันก็หมุนเวียนอยู่ ในคนที่ครอบครองน้อยเนี่ยนะครับราคาก็ขยับนะเผลอๆเนี่ยไอ้รุ่นโนเนมเนี่ยจะเป็นรุ่นมีอนาคต อันเนี้ยถ้าไปบอกว่าคุณไปเช่าในรุ่นนี้ดังมีอนาคตแน่ทีนี้อนาคตเนี่ยมันอยู่กับจำนวนการสร้าง ถ้าจำนวนการสร้างเยอะดังจริงนะตอนเปิดจองเนี่ยโอ้โหกระแสมาเต็มดังจริงนะครับคนแห่จองกันเยอะ แต่ใช่ว่าอนาคตจะมีนะครับ เพราะว่าของเขาออกมาเนี่ยมันเต็มพื้นที่แล้วมันเยอะแล้วยิ่งถ้ามีประสบการณ์เนี่ยนะครับมีประสบการณ์เนี่ย เขาก็มีกันหมดแล้วไงทุกคนมีพระหมดนะแล้วพระก็ออกมาถึงไม่มีมันก็อยู่กับมือใหญ่ๆเนี่ย นะมือใหญ่ๆมือที่เขาเนี่ยเขาก็ทยอยออกไอ้ของที่ทยอยออกมาเรื่อยๆท่านก็รู้อยู่ว่า มันจะราคามันจะขึ้นไม่ได้ นอกจากของไม่มีจะออกราคามันถึงปรับขึ้นนะฮะ คือของมีน้อยเนี่ยสมมุติว่ารุ่นเนี้ยเอาให้ง่ายเห็นกันชัดๆนะครับนะพูดกันเห็นกันชัดๆเลยผมไม่ยกตัวอย่างชื่อรุ่นนะ ผมยกตัวอย่างหลวงพ่อพัดแล้วกันนะสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยยอดจองมาดีมากเลยขายดีแต่เขาสร้าง นะเขาสร้าง10,000 องค์ แต่ไอ้รุ่นเนี้ยขายไม่ดีเลยขายโอ้โหสร้าง999องค์นะดังก็ไม่ดังขายไม่ดี999องค์แต่ปรากฏว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ยไอ้999ดันไปมีประสบการณ์ แล้วก็ คนก็แห่หากันปรากฏว่าของไม่มีไอ้นี่ราคามันก็จะขึ้น นะราคาก็จะแพง อันเนี้ยผมจะบอกไม่ได้นะครับว่ารุ่นไหนจะมีอนาคตอันนี้พูดยาก เพราะว่าอนาคตเราไปฝากไว้กับ อะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้อนาคตเราไปฝากไว้กับอะไรก็ไม่รู้อะ ไปฝากไว้กับประสบการณ์ไปฝากไว้กับกระแสไปฝากไว้กับอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพระมีอนาคตเขาฝากไว้ที่นะเขาฝากไว้ที่วันเวลาฮะอายุความเก่า ถ้าเก่ามากๆหลายๆปีราคาก็จะขึ้นฮะ แต่พระในปัจจุบันเนี่ยอนาคตเขาไปฝากไว้กับประสบการณ์ นะคือถ้ามันมีประสบการณ์เขาฮือฮากันน่ะแป๊บเดียวก็โหไปแล้วเพราะมันสื่อมันไว ท่านคิดดูอ่ะถ้ามีประสบการณ์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับใหญ่ๆดังๆเนี่ย นะ คนที่เขาเล่นเฟซเขาลงหมด พอเฟซลงนะคนที่ทำสื่อใหญ่เขาก็เอาไปลงโทรทัศน์เอาไปลง YouTube เอาไปลงอะไรไปลง แค่วันสองวันเนี่ยหมดเลยครับของไม่เหลือหรอก นะไอเนี่ยมันไปผูกติดกับเรื่องพวกเนี้ย ฉะนั้นถามว่าถ้าคุณเก็บพระมันมีโอกาสฟุกไหมมีครับมีโอกาสฟุกแน่นอนแต่รุ่นไหนเท่านั้นเองอ่ะ นั้นท่านอย่าไปคิดว่ารุ่นดังนะอนาคตมันจะมี นะครับมันไม่แน่นะครับในปัจจุบันเนี่ยมันไม่แน่แล้วเป็นสมัยเมื่อก่อนนะใช่ นะรุ่นของอ่ะโสธรกรมตำรวจอย่างเนี้ยสมัยเมื่อก่อนนะครับเราต้องเล่นนะโสธรกรมตำรวจเนี่ยนะฮะเพราะยังไงเนี่ยนะมันมีอนาคตแน่นอนถึงเขาจะสร้างเยอะยังไงก็ต้องมีอนาคตใช่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสื่อมันไม่ใช่แบบนี้ นะสื่อมันไม่ใช่แบบปัจจุบัน นะครับสื่อเขามันค่อยๆนะไปลงหนังสือพิมพ์บ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆทยอยมาโอ้ยฝ่าจะประสบการณ์ทีเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นฝ่าจะมีประสบการณ์นะฝ่าหนังสือพิมพ์จะเอาไปลงโทรทัศน์จะเอาไปลงโอ้ยากมาก เดี๋ยวนี้ประสบการณ์แป๊บเดียวเองฮะ คนเนี่ยเอาคนคนเดียวเนี่ยนะครับไปยืนในท้องนาไอ้รถ10 ล้อวิ่งลงมาในท้องนาแล้วพลิกคว่ำหลายตลบไอ้นี่ถ่ายคลิปไว้ได้พอดีเลยแล้วไปถามไอ้คนนะไอ้คนขับ10 ล้อนะขึ้นมายืนบน10 ล้อนะครับ ตั้งงานเลยไม่เป็นอะไรแล้วชูเหรียญออกมา ถ่ายรูปถ่ายคลิป คุณเชื่อไหมไอ้คลิปเนี้ยรูปเนี้ยดังไปทั้งประเทศเลย เพราะอะไรฮะไอ้คนเนี้ยถ่ายอยู่คนเดียวนี่แหละพอมันโพสต์ลงไอ้คนนู้นก็เอาไปแชร์คนนี้ก็เอาไปแชร์คนนั้นไปถึงหนังสือพิมพ์ไปถึงนะช่องโทรทัศน์เขาก็ดูดไปแชร์ดูดไปแชร์ ไอ้รุ่นนี้ที่ไอ้คนขับ10 ล้อรอดตายเนี่ยดังเลยและไอ้รุ่นนี้ก็ขึ้นมาทันที นี่คือสื่อในปัจจุบันนะครับสื่อในปัจจุบันซึ่งเขาไม่ได้คิดว่าพระเนี่ยจะมีอนาคตด้วยว่านะสร้างมานานแล้วนะเกจิดังนะสร้างนานวันเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ตรงนั้นแล้วนะครับ นะมันมีปัจจัยหลายอย่างมาเอื้อในตรงนี้อีกเยอะนั้นเนี่ยท่านเก็บพระเนี่ย ท่านอาจจะเก็บแล้วถูกรุ่น นะบางคนเก็บไม่ถูกรุ่นก็อยู่ที่ท่านเก็บแล้วล่ะนะท่านเก็บรุ่นไหนนะโอกาสมันมีได้หมดนะฮะ โอกาสมันมีได้หมดมันออกมาได้หมดในลักษณะแบบนี้นะครับนะนี่ผมนะพูดให้ท่านฟังท่านจะได้รู้ว่านะการเล่นพระมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนแล้วนะครับโดยเฉพาะพระใหม่ท่านดูฮะนะพระเก่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาแยกกันนะครับคนเล่นพระเก่าก็เล่นพระเก่าเล่นพระใหม่ก็เล่นพระใหม่เดี๋ยวนี้เข้ามาปนกันหมดทำไมเข้ามาปนกันฮะพระเก่าเนี่ยอายุมากมายฮะองค์ละ200 บาท300 บาทเกจิเก่าเกจิดีด้วยนะเล่นองค์ละ300 500พระ60 ปีอ่ะ60 ปี70 ปีเล่นกันที่ 2,000 3,000 พระสร้างเมื่อไม่กี่ปีเองปี2 ปี เล่นกันหมื่น 20,000มันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนแล้วนะครับนะท่านดูอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเล่นพระกันอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะดูพระสร้างมาเนี่ยไม่กี่ปีเองอ่ะ เล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะ มันก็ไม่ใช่ตอนนี้ก็ไม่ใช่แบบเมื่อก่อนแล้วสินะท่านไปดูอ่ะเอายกกันง่ายๆเนี่ยท่านไปดูพายกัญญา นะพายกัญญาปี57นะฮะเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนบางเนื้อบางพิมพ์นะ57เองนะครับ แล้วท่านไปดูเนี่ยนะยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยรุ่นอื่นๆที่เขาเล่นที่ต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นเนี่ยนะเปิดขายไปองค์ละ300 500ตอนนี้ขายกันอยู่ 3,000 2,000 นี่คือพระรุ่นใหม่นะครับแต่พระเก่าล่ะ โอ้โหเกจิก็ดังจะตายนะครับแล้วก็ อายุ วัตถุมงคลก็เก่าเล่นกันเท่าไหร่ครับ เล่นกันไม่กี่ตังค์เอง นะคุณไปดูนะครับว่านะบางรุ่นเนี่ยนะลองไปดูบางรุ่นเนี่ยโอ้โหอายุ นะอายุเท่าผมอะ อายุ57ปี นะพระ สมเด็จนะครับที่นะอย่างท่านไปดูอะเอายกกันง่ายๆหลวงปู่ผลเนี่ย สมเด็จหลวงปู่ผลน่าเก็บจะตายท่านรู้ไหม ราคายังไม่ไปถึง ยังไม่ถึงหลักพันก็ขึ้นไต่ไปแค่หลักพันต้นๆเองนะ ยังอยู่หลักร้อยกับหลักพันต้นๆนะหลวงพ่อผลเนี่ย ซึ่งอายุความเก่าเนี่ยสร้างเมื่อปี08นะฮะ08นี่ผมเกิดมานะผมเกิดได้ปีหนึ่งอะนะปี08ราคายังอยู่หลักร้อยหลักพันต้นๆเอง นี่พระสมเด็จรุ่นเก่าฮะเห็นไหมฮะแต่ถามว่าเอาแบบนี้โอกาสจะมาเป็นราคาสูงๆได้ไหมได้ครับ ได้มีโอกาสจะมาเป็นสูงๆได้ถ้ามีการคนนู้นหยิบไปประชาสัมพันธ์หรือมีประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นราคาสูงได้ แต่ติดปัญหาอีกครับ ติดปัญหาว่าจำนวนเขาเนี่ยนะดูแล้วเหมือนจำนวนจะเยอะนั่นพอจำนวนเยอะเนี่ยราคามันก็ต้องอยู่ในระดับแบบนี้มันขึ้นยากเนี่ยของมันอยู่ที่จำนวนแล้วครับ นะของมันอยู่ที่จำนวนนี่ของทั่วไปตอนเนี้ยที่เขาเล่นกันเนี่ยมันอยู่ที่จำนวน ถ้าจำนวนน้อยสร้างน้อย โอกาสที่ราคาขยับสูงมีมากถ้าสร้างมากจำนวนยิ่งเยอะเท่าไหร่ราคายิ่งไม่ไป นะครับยิ่งขายดีมากนะคือถ้าเกิดว่าคนที่เขา นะที่เขาสร้างเนี่ยเขาขายดีมากเนี่ย เห็นได้เลยนะครับพระที่ออกมาเนี่ยนะครับยังไงซะราคาก็ไปยาก ถ้าเขายิ่งขายดีมากนะฮะ เพราะเขาขายดีมากเนี่ยจำนวนเขาจะต้องเยอะมาก นะครับ เพราะท่านจะไปดูที่จำนวนเม็ดเงินได้เลยถ้าเม็ดเงินมันมากเนี่ยมหาศาลเนี่ยยังไงซะนะของออกมานะมันก็ต้องมากตามไปด้วยเมื่อมากตามไปเนี่ยราคามันจะขึ้นสูงเนี่ย มันไปไม่ได้อยู่แล้วฮะนะมันอยู่ที่จำนวนการจัดสร้างถ้าจำนวนเนี่ยท่านไปดูจำนวนฮะถ้าท่านเล่นพระตอนนี้ท่านไปไล่ดูที่จำนวนขอดูจำนวนก่อนว่าจำนวนเนี่ยมันเท่าไหร่นะถ้าจำนวนมันนั้นคิดแล้วเนี่ยเอาว่าถ้าเกิดว่าเขาสร้างมาพิมพ์นี้นะฮะสร้างมา999องค์999องค์ยังไงท่านไปคำนวณคนน่ะคนลูกศิษย์เนี่ยมีเท่าไหร่ลูกศิษย์ที่ศรัทธาเนี่ยจะเช่าเนี่ยถ้าลูกศิษย์ที่ศรัทธาประมาณ 3,000 คนไอ้999องค์ไม่พอหรอกครับ ไม่พอแน่ นะต้องดูว่าลูกศิษย์เนี่ยที่จะเอากันจริงๆเนี่ยนะที่เช่ากันจริงๆเนี่ยเท่าไหร่แต่ถ้าสร้างมาจำนวนแสนองค์ โอ้ นะถ้าแสนองค์นี่ยังไงซะนะราคาก็ไปยากครับนะไปยากฮะถ้าขึ้นหลักหมื่นสู่หลักแสนแล้วเนี่ยไปยากท่านไม่เห็นเหรอครับว่า25พุทธศตวรรษเนี่ยเคยขึ้นไปสูงมากนะฮะ เคยราคาเคยไปกันแบบโอ้สูงแต่พอตอนหลังเนี่ย เขาไปเจอที่เก็บไว้อีกเนี่ยแล้วก็ทะลักออกมาปรากฏว่าราคามันก็ร่วงลงมาหมดเลยนะร่วงลงมาเห็นชัดเลยนี่ก็ คือของที่มันเป็นจำนวนนะฮะ ถ้าจำนวนมันเยอะนะครับมันบ่งบอกได้เลยล่ะครับว่าราคามันไปยาก ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกนะฮะว่าพระขุนแผนนะพระขุนแผนเนี่ยถ้ามีพิมพ์พิเศษแล้วสร้างน้อยเขาเอาเท่าไหร่เขาก็สู้ แล้วใครล่ะจะสร้างน้อยขนาดนั้นนะฮะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามี9องค์เนี่ยนะราคาเนี่ยเป็นแสนได้เลยนะรุ่นนี้สร้างแค่9องค์เนี่ยนะราคาเป็นแสนได้เลยแล้วใครจะสร้างพระ9องค์ล่ะครับ นะต่างประเทศเขาเล่นอย่างนั้นนะ คือมีอยู่9องค์เนี่ยราคาเขาไปทำได้แน่นอนแล้วเป็นแสนได้แน่นอน นะเขาเอาอย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็นจำนวนการสร้างที่บ่งบอกถึงว่าอนาคตเนี่ยจะเล่นได้ไหมถ้าคนที่เขาเป็นนักสร้าง เขาจะเล่นไว้สำหรับว่าทำให้มันมีราคาให้มีอนาคตเขาจะสร้างน้อย นะเขาจะไม่คิดถึงเม็ดเงินที่จะได้เยอะนะฮะ แต่เขาจะเอาตลาดไว้นะครับแต่ถ้าใครที่จะเอาเม็ดเงินเยอะเนี่ยที่จะเอาเม็ดเงินเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองเรื่องตลาดหรอกนะฮะเขามองแต่ว่าถ้าไปได้เยอะเนี่ย เขาได้เม็ดเงินแต่อนาคตพระจะเป็นยังไงเขาไม่ได้คำนึงถึงนะฮะ นั้นก็อยู่ที่ท่านแหละนะท่านจะเป็นคนเลือกเองนะฮะนะเลือกเล่นเองนะครับ คุณ นะคุณครูอัตพรวัดจุฬามณีครับนะจุฬามณีนะครับหลวงพ่อเนื่องแล้วก็พระอาจารย์อิฐนะฮะวัดจุฬามณีตอนนี้เขาก็ นะท้าวเวสสุวรรณเขาก็ดังนะที่นี่คุณอุดมอาจารย์ครับหลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นอุดรธานีเหรียญของท่านแตกต่างกับอาจารย์ด้าน นะด้านหลังประทับรอยมือและรอยเท้าของหลวงปู่พุทธคุณของท่านเด่นทางด้านไหนครับ คือถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นรอยมือรอยเท้าเนี่ยนะก็จะเป็นในเรื่องของความเมตตามหานิยมนะครับส่วนใหญ่จะเขาจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ความเมตตาของท่านที่ท่านมีให้นะฮะ นะ คุณเด่นกิรติสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณนาถยาขอบคุณค่ะอาจารย์กับข้อคิดดีๆฮะขอบคุณครับนะคุณตีฮะตีพระชนก ไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยน่าเล่นไหมครับ นะคำถามดีมากเดี๋ยวผมจะบอกนะคุณพรเทพสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นะไอ้ส้มฉุนนะหรือจะเป็นไอ้ไข่ก็แล้วแต่ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็เป็นกุมารนี่แหละ ถ้าย้อนไปสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็กุมารทั้งหมดนะ แต่การเป็นกุมารเนี่ยก็เริ่มระยะหลังเริ่มมี นะเริ่มมีชื่อเริ่มมีตัวตนแยกออกไปมากขึ้นนะครับอย่างไอ้ไข่เนี่ยเขาดังดังมากๆชาวต่างประเทศรู้จักกันหมดแล้ว แต่เขาดังเฉพาะนะเฉพาะตัวมากกว่านะครับการจะเล่นหาอะไรก็ลำบากเพราะมันเยอะมาก เลยมีนะต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาไปเล่นเขาก็ลำบากไม่รู้จะเอารุ่นไหนฮะ เขาก็เพียงแต่ว่าจะมาขอเท่านั้นเองนะมาขอโชคขอลาภเขาก็มาขอกันเองแต่ว่าเขาจะเอาไปบูชาเนี่ย เขาก็ ไม่ค่อยสักเท่าไหร่แล้วตอนหลังนะครับชาวต่างประเทศนะฮะถ้าจะมาเลือกไอ้ไข่เขาก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่สู้ไอ้ส้มฉุนไม่ได้ไอ้ส้มฉุนเนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยสนใจส้มฉุนมากกว่าเพราะว่าเขาสามารถจะนะก็จะเข้าไปสู่จุดเดิมนั่นแหละก็คือจำนวนนะผมกำลังจะบอกว่านะไอ้ส้มฉุนกับ ไอ้ไข่เนี่ยจำนวนที่แตกต่างกันมากทำให้ราคาของไอ้ส้มฉุนนะโดดได้ ราคาไอ้ส้มฉุนโดดได้เขาก็เลยหันมานะหันมาหาไอ้ส้มฉุน ซึ่งนะ จะยังคุมตลาดได้อยู่นะไม่เหมือนไอ้ไข่ที่คุมตลาดไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับไอ้ส้มฉุนชาวต่างประเทศเขาถึงมาเล่นไอ้ส้มฉุนเพราะเขาคุมตลาดได้อยู่ นะเขาก็จะมาดูเอาไปเล่นนะครับท่านจะเห็นนะและไอ้ส้มฉุนเนี่ยมีความ นะมีความคล้ายคลึงกับ เขาเรียกว่าเป็นของที่เป็นของชำร่วยน่ารักน่ารักเนี่ยซึ่งชาวต่างประเทศเขามองในลักษณะน่ารักน่ารักด้วยที่เขาจะเล่นกันเนี่ยนะไอ้ส้มฉุนเป็นแนวนั้นนะเป็นแนวที่ว่าน่ารักน่ารักนะฮะประมาณนั้นเขาก็เลยเอาประวัติเอารูปของไอ้ส้มฉุนเนี่ย ไปแปลเป็นภาษาจีนนะครับที่ไต้หวันฮ่องกงนะครับแล้วก็สิงคโปร์ทำให้ไอ้ส้มฉุนเป็นที่รู้จักของนะชาวต่างประเทศมากขึ้นแล้วผมบอกว่าชาวต่างประเทศเข้ามาเล่นเนี่ยพอเข้ามาเล่นเขาก็มาดูถึงจำนวนแล้วครับ นะไอ้ส้มฉุนจำนวนยังไม่เยอะมากมายราคาเขาก็เลยขยับได้ นะขยับได้ นะจากราคาหลักร้อยนะก็ไปเล่นหลักพันได้แล้วเขาก็ซื้อขายได้นะครับตรงนั้นทำให้ไอ้ส้มฉุนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ในปัจจุบันนะครับนะที่โดดเด่นขึ้นมาพอสมควรนะของ นะวัดทรงเสวยเนี่ยนะถามว่าน่าเล่นไหมนะก็ลองเล่นดูนะครับนะลองเล่นดูนะครับนะก็ราคาตอนนี้ก็ยังไม่ได้แพงมากนะฮะนะแล้วกลุ่มคนก็ยังน้อยนะยังน้อยนะกลุ่มคนน้อยเนี่ยรวมถึงคนสร้างด้วยนะกลุ่มคนสร้างก็ยังน้อยนั้นเราเล่นรุ่นเนี้ยรุ่นที่มีอยู่เนี่ยยังมีโอกาสเล่นได้อยู่แต่ถ้าสร้างกันเยอะๆเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเฟ้อแล้วมันก็จะนะราคามันก็จะตกแล้วตอนนี้ถ้าเรายังเล่นเนี่ย ถ้าเล่นแบบซื้อมาขายไปผมว่าก็ยังได้อยู่นะครับไอ้ส้มฉุนเนี่ย คุณครูอัตพรฝากเหรียญพระนเรศวร50 ปีสร้างวิทยาลัยสงฆ์ 2563 ครับอาจารย์นะฮะ คุณตีพระชนกขอบคุณข้อมูลและความรู้ครับอาจารย์